ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับน้องๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวอย่างข้อสอบเตรียมอุดมทุเรศทุเรศข้อนี้นะครับ เป็นข้อที่เกี่ยวกับความรู้อนุกรมนะครับ มันบอกอะไรมึงวะ มันบอกมาว่าเรามี a กำลัง b เท่ากับ 110 แต่ 110 คูณด้วยแบบ something like that อะไรก็ไม่รู้ที่แบบดูวุ่นวายไปหมด ไม่พอบวกอีกหนึ่งให้มึงอีก แล้วมันก็บอกว่าเมื่อ a กับ b เป็นจำนวนเต็มค่าของ b ลบ a เท่ากับเท่าไหร่ ก็อนุกรมในระดับม.ต้น มันจะเรียนรู้เพียงแค่แบบเบื้องต้นว่าเลขโดดบวกกันมีสูตรแบบนี้ เลขโดดบวกกันอย่างนั้นอย่างนี้มีสูตรแบบนี้ แต่แบบมันไม่ได้มีโครงสร้างที่ลึกไปกว่านั้น หรือบางคนอาจจะเรียนล่วงหน้าอ่ะพี่ก็แนะนำเป็นวิธีหนึ่งแล้วกัน มองงี้ผมมองว่าตอนเนี้ยเพื่อให้112มีความคล้ายไอตัวที่อยู่ในวงเล็บเนี่ย เปลี่ยนแม่งเว้ยน้อง เปลี่ยนมันเป็น111บวก1เพราะว่า111บวก1มันได้112ต่อไปเปลี่ยน110นะเปลี่ยน110เป็น111ลบ1อ่ะเปลี่ยนทุกอย่างให้มันมีความคล้าย111ให้หมด แล้วพอมึงเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้ว่าตอนเนี้ยไอ a กำลัง b เนี่ยขอเขียนจุดๆๆนี้นะ เท่ากับ111ลบ1วงเล็บปิด คูณ111กำลัง221อ่ะไปเรื่อยๆ111กำลัง220ไปเรื่อยๆตามที่มันเขียนนะบวก111กำลัง2บวก111แล้วก็บวก1ตรงนี้วงเล็บปิดอ่ะบวก1ข้างนอกด้วย สิ่งที่พี่จะทำต่อจากนี้ก็คือ แนะนำให้เอาไอ้วงเล็บทุเรศทุเรศตัวนี้นะครับ คูณเข้าไปที่111ทีหนึ่งคูณเข้าไปที่ลบ1ทีหนึ่งมันจะเกิดเป็น2ก้อนความสัมพันธ์เกิดเป็น2ก้อนความสัมพันธ์ ถ้าน้องคูณด้วย111เข้าไป ก็111ทุกตัวเลขยกกำลังปั๊มอัพเพิ่มขึ้นเลยนะบวก111กำลัง221อย่างเงี้ยปั๊มอัพเพิ่มไปเลย บวกจุดจุดจุดบวก111กำลัง3บวก111กำลัง2บวก111นี่คือโซนที่น้องคูณด้วย111แล้วถ้ามึงคูณด้วยลบ1ล่ะ ทุกอย่างก็ใช้คำนี้แล้วกัน มันจะเป็นเหมือนเดิมหมดเลย ทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิมหมดเลย เพียงแต่ว่ามันจะกลายเป็นเครื่องหมายลบเว้ยทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แต่เพียงว่ามันกลายเป็นเครื่องหมายลบ ลบ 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 ทุกอย่างลบหมด ทุกอย่างลบหมดอ่ะแต่มึงอย่าลืมนะ หัวกูบังนิดนึงหัวกูบังนิดนึง แต่มึงอย่าลืมนะ มึงมีบวกหนึ่งตรงนี้ด้วย ทีนี้ต่อไปก็คือ เฮ้ย แล้วเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่พี่สังเกตคือบางอย่างที่เหมือนกันหักล้างกันทันที เช่นอะไร111กำลัง221นี่จับคู่ และกูเชื่อเลยว่าในจุดจุดจุดมี111กำลัง20อ่ะในจุดจุดจุดมี111กำลัง3ซ่อนอยู่เนี่ยอันเนี้ยมันจะจับสิ่งที่คล้ายกันแล้วมันจะลบกันอ่ะ111กำลัง2ลบกัน111ไม่มีกำลังลบกัน สุดท้ายฟาดฟันกันตัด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  ตัดแบบ แทบจะหมด สิ่งที่เหลือคือมึงเหลือหัว จุดจุดจุดนี้ เท่ากับเหลือหัว1 1 1กำลัง2 2 2นะครับ แล้วความกวนตีนอีกลบ1กับ1อันนี้ตัดกันสุดท้ายมึงเหลือแค่1 1 1กำลัง2แล้วโจทย์บอกว่านี่คือ a กำลัง b จับไต่ได้เลยว่า a คือ1 1 1จับไต่ได้เลยว่า b คือ2 2 2โจทย์ต้องการทราบว่าถ้าเอา b ลบ a เท่ากับเท่าไหร่ก็ถ้าเอา2 2 2ลบ1 1 1กูว่ามันก็คงได้ตอง1แล้วก็ตอบข้อ1เลยนะครับโคตรฉ่ำตัวอย่างข้อนี้นะครับน่าสนใจสัสๆนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีข้อไหนที่น่าสนใจที่มันเฟี้ยวๆแบบนี้อีกพี่เต้จัดให้มึงใหม่นะครับสำหรับข้อหน้าถ้ามี สำหรับคลิปถัดไปนะครับถ้ามีตัวอย่างไหนเฟี้ยวๆหรือโคตรน่าดูอีกเดี๋ยวพี่เต้เต้จะจัดให้มึงดูใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ